อยากได้ค่านายหน้าจากตะกร้าสินค้าที่เรากำลังจะซื้อนะคะ ต้องทำยังไง ง่ายแค่ไม่กี่คลิกเลย เดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพาทำนะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคการได้เงิน หรือการซื้อของที่จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยตัวเราเองมาค่ะ มาทำกัน ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้ามาช้อปปิ้งสินค้าที่เราต้องการจะซื้อได้เลยนะ แล้วกดใส่รถเข็นไว้แบบนั้น จากนั้นมาที่หน้าช่อง TikTok ของตัวเองนะคะ แล้วก็มากดที่ตะกร้าตรงนี้ แล้วก็มาที่ TikTok Shop ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เข้ามาที่ตลาดสินค้าค่ะ พอเข้ามาแล้วนะ ด้านบนจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะคะ อยู่ขวามือให้จิ้มเลย พอจิ้มเสร็จปุ๊บ ด้านล่างจะมีแสดงให้เห็นว่ามีรถเข็น กดเข้าไปตรงรถเข็นตรงนั้นเลยนะคะ เราก็จะเห็นสินค้าที่เราใส่รถเข็นไว้แล้ว แล้วก็ยังจะเห็นว่าถ้าเราซื้ออันนี้เราจะได้ส่วนลดที่เป็นค่านายหน้าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนเป็นว่าซื้อของแล้วก็ได้ส่วนลดไปนั่นเองนะคะ เป็นไงคะช้อปปิ้งสนุกแถมได้ค่าคอมมิชชั่นเข้าตัวเองหรือแลกเป็นส่วนลดที่จะทำให้ซื้อของได้ถูกกว่าปกติที่เราจะต้องซื้อนั่นเองค่ะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์มาคุยกันเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะ เราสามารถได้ค่านายหน้าจากตะกร้าสินค้าที่เราซื้อเองแบบนี้ง่ายๆค่ะ